หมอมุกกินเค้กออกมาชี้แจงอีกครั้ง คลิปขอโทษที่2หลังเหตุการณ์ดราม่ารีวิวที่สร้างความขัดแย้ง ดูคลิปได้ที่นี่ หน้าแรก https://mgrline.com/ หน้าเพจ https://mgrline.com/online section ลิงก์โฮด https://mgrline.com/online section/3312/start=0 หลังจากเหตุการณ์ที่เจ้าของแบรนด์โพออกมาสืบเสาะการกระทำของหมออินฟลูเอนเซอร์หนึ่งที่ถูกกล่าวหาในการทำคอนเทนต์ที่ผิดศีลธรรมและกระทบต่อธุรกิจอื่นๆ หมอมุกกินเค้กหรือหมออินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงได้ออกมาชี้แจงและขอโทษอีกครั้งในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เขาแสดงความยินดีที่ได้ลองชุดจริงของ POEM และยืนยันว่าไม่เคยมีเจตนาที่จะขอของฟรีหรือกระทำใดๆที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นหมอมุกกินเค้กยอมรับว่าการสื่อสารของเขาอาจมีความคลาดเคลื่อนทำให้เกิดความไม่สบายใจในบางส่วนแต่เขายืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครเสียหาย ก่อนอื่นขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ขอโทษที่ทำให้เสียความรู้สึกไม่ดีการรีวิวของฉันมาจากประสบการณ์จริงและไม่มีเจตนาที่จะกระทำใดๆที่ผิดศีลธรรมขอขอบคุณทุกคนที่ได้สนับสนุนและแสดงความคิดเห็นฉันจะนำคำติชมเหล่านี้ไปปรับปรุงตัวเองและพัฒนาต่อในอนาคต คลิปขอโทษนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดราม่ารีวิวซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดการโต้แย้งอย่างมากหมอมุกกินเค้กได้รับการสนับสนุนจากผู้ติดตามแต่ก็มีความคิดเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามการแสดงความรับผิดชอบและการพัฒนาตนเองของหมอมุกกินเค้กเป็นการแสดงถึงความมีสติปัญญาและการเคารพธุรกิจอื่นๆแต่นี่ยังไม่จบคุณคิดว่าการรีวิวของหมอมุกกินเค้กจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจออนไลน์อย่างไรควรมีกฎหมายหรือการดูแลระบบใดๆที่จะช่วยป้องกันการกระทำที่ผิดศีลธรรมในโลกออนไลน์หรือไม่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์นี้และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการรีวิวออนไลน์ที่เหมาะสม